Pacific Park มี roller coaster อยู่ข้างในด้วย นี่นะคะ จะสิ้นสุดของถนน Route หกสิบหก นะคะ สิ้นสุดที่ซานตาโมนิกา
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับคุณ user นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็เป็นคลิปวิดีโอเบาๆอีกแล้วนะคะ ในช่วงพฤษภาคมก่อนที่จะไปดูฟังผลอะไรนะวีซ่าลอตโต้นะคะในอีกไม่กี่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นต้นเดือนเนี่ยของของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็วันนี้เนี่ยพี่เต้มีวิดีโอของน้องของขวัญนะคะ ซึ่งก็เป็นนักเรียนนะคะของเอ่อ Global อี เอส แอล Academy เหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาน้องขวัญเนี่ยเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นนักเรียนที่ทำ ซี โอ เอส กับพี่เต้ไม่ว่าจะอยู่สถาบันไหนก็ตามนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยถ้าคุณทำวิดีโอประมาณแบบนี้ส่งให้เรา เราให้คุณสามสิบเหรียญเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมส่วนหนึ่งคือ เราเป็นเพจที่แนะนำการท่องเที่ยวของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยเออ พี่เป็นคนที่ชอบดูพวกนี้แล้วก็รู้สึกสดใสดี แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ก็มีแบ่งมากแบ่งน้อยกันไป ขอความยาวประมาณ สิบ นาทีค่ะ และก็บอกสถานที่ที่เราไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเอามาแชร์นะคะ ง่ายๆเลยสำหรับใครที่ดูวิดีโอเราเนี่ยคุณสามารถเขียนแผนท่องเที่ยวเองได้เลยนะ ไม่ต้องไปจ้าง ไม่ต้องไปซื้อซื้ออะไรนะ ไปซื้อทัวร์จากสถานทัวร์ที่เป็นหมื่นนะคะ คุณดูวิดีโอจากที่พี่ๆน้องๆเราส่งมาให้เนี่ย คุณก็สามารถจะเขียนแผนท่องเที่ยวได้ ส่งวิดีโอท่องเที่ยวมาให้เรานะคะแล้วก็แบ่งแชร์และแบ่งปันให้กับคนไทยที่ประเทศไทย แล้วก็พี่ๆน้องๆของเราที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเพื่อจะเผื่อมีใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอของน้องขวัญกันดีกว่าว่าน้องขวัญจะพาไปเที่ยวไหนกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต็กตอนนี้เราอยู่ที่ฮอลลีวูดบูเลอวาร์ดนะคะ จะเป็นถนนยาวๆนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ก็จะมีที่เที่ยวให้เที่ยวเยอะแยะเลย นี่ นี่เราก็จะเดิน ไปเรื่อยๆเลยอันนี้ก็จะเป็นทางถนนทางแถบไปเลย
Hey, mention the cars you can drive.
เอ้ยดูรถตรงนี้ค่ะ อันนี้เราสามารถเช่ารถอันนี้ได้ สามารถเช่าขับได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามาตรงนี้มันก็จะเราสามารถดูป้าย Hollywood Sign จากทางนี้ได้ แต่ว่ามาแถวนี้ต้องระวัง scammer นะคะ
Dolby Theatre
เพราะว่า scammer เยอะมาก จริงๆ
Get in there, check it out. Five dollars two.
อันนี้ก็คือ Chinese Theater ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นมาดามทุสโซนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่เป็นมาดามทุสโซนะคะ เราสามารถจอดรถที่นี่แล้วก็ดูป้าย Hollywood Sign ที่นี่ได้เลยนะคะ คือ Hollywood Highland นะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาถึงเราก็จะเห็นป้าย Hollywood Sign อยู่ตรงนู้นไกลๆเลยค่ะแล้วเราก็มาจ่ายตั๋วค่ะที่จอดกันตรงนี้ ที่จอดรถก็คือจอดได้รอบๆ มีที่จอดรถเยอะมาก แต่ถ้าเกิดมาวันที่คนเยอะก็จะไม่มีที่จอดแล้วก็ต้องเดินมาอยู่ดี ซึ่งเหมือนกับการ hiking เดินมาไกลมากค่ะ มันจะเป็นหอดูดาว วิวสวยมาก วิวสวยมากๆเลยนะคะนี่ มันจะสวยมากถ้าเป็นตอนกลางคืนนะ ไกลๆตรงนู้นก็จะเป็น downtown แอล เอ เราก็จะเห็นป้าย Hollywood Sign สวัสดีค่ะ พี่แต๊กตอนนี้เราอยู่ที่ซานตาโมนิกานะคะ ตอนนี้มา summer มันก็จะนั่งตรงชายหาดได้ชิลมากๆเลยนะคะ มองกลับไปข้างหลังก็จะเป็นวิวลอสแองเจลิส จะมีอควาเรียมนะคะ แล้วก็จะมีสวนสนุก Pacific Park มี roller coaster อยู่ข้างในด้วย นี่นะคะ จะสิ้นสุดของถนน Route หกสิบหก นะคะ สิ้นสุดที่ซานตาโมนิกา สิ้นสุดตรง pier แล้วนะคะ ก็จะมี Santa Monica Police ตรงนี้ เราจะเดินรอบๆได้นะคะ ดูวิวทะเลแปซิฟิก ก็สามารถนั่ง subway นะคะ มาลงที่ downtown ซานตาโมนิกาได้ แล้วก็เรามีสกูตเตอร์เนี่ยค่ะเนี่ยสกูตเตอร์ เราสามารถใช้ได้เลยมันจะอยู่รอบๆเมือง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะไปไหนที่ แอล เอ ก็มาซานตาโมนิกาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ดูวิดีโอของน้องขวัญแล้วเนี่ย น่าสนุกนะ พี่เต้คิดว่าน้องขวัญก็พาไปเที่ยวสนุกดีเหมือนกันสำหรับใครที่มีวิดีโอนะ ก็อย่าลืมนะคะ ส่งส่งวิดีโอมาหาเราได้นะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยเราก็จะมีไลฟ์นะคะ ได้คุยกับคุณหมอด้วยนะ สาระครบครันนะคะ และความบันเทิงเนี่ยแน่นสุดนะคะเป็นที่แรกของจักรวาลก็ได้ว่าได้เลยนะคะ คือไม่มีเจ้าไหนที่เป็นเอเจนซี่สามารถทำแบบเราได้ เพราะฉะนั้นติดตามผลงานของเราแบบเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งกันไป และอย่าลืมอย่าลืมกด subscribe นะคะ และกดกระดิ่งให้เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ